คุณลุง
สวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ วันนี้มา ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวกัน ก่อนจะเดินทางก็ต้องเก็บแรงก่อนนะครับอันนี้คือแผนที่นะครับผม ตอนนี้ก็พาเด็กๆเดินชมวิวรอบๆเลยนะครับ
ตัวอะไรวะ
ไปสัมผัสใช่ไหม
ต้องหันดูกวางป่ะลูก
อากาศก็ไม่
ดูกวางไหม
ใช่กวางป่ะ
ร้อนเท่าไหร่ นะครับผม
มานี่เดินมากับแม่ดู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 ร้อน
เดินกับแม่เลยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้นะเดินไปกับแม่
นี่นี่นี่ต้องหันดูกวางเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย
ดูดูกวางดูดูดูอุ้ยตามฝันได้เห็นใกล้ๆเลยดูดิ
สวยไหม สวยไหม
ดูดิดูดินี่ครับทางนี้เราก็จะเห็นกวางนะครับโอ้โหแบบใกล้ชิดเลย
สวยไหม สวยไหม
ใช่ไหมใช่กวางไหม
ใช่ไหมใช่กวางไหม น้อง
น้องกวางอย่าป้าถ่ายรูปให้นะ
ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาในห้องน้ำนะครับ จะบอกทำไมเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าที่นี่คือห้องน้ำเออ ห้องน้ำสะอาดสะอาดนะครับ พอดีปวดเที่ยว ก็เลยเข้าส้วมเขาเลย รู้มั้ยปวดเที่ยวพอเลยนะ
ไป นี่นู่นไปหาป๊าป๊า
นี่แล้วครับคือหนูน้อยที่ไม่น่าไว้วางใจ เอาแล้วเขาเจอประตูทางเข้าแล้ว
นี่
เดี๋ยวเราเข้าทางเข้ากัน
เที่ยวสวนสัตว์นะครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอเคครับตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ จะมีจุด
เราต้องลงแผนที่ไปไว้ในจุดขึ้นรถหนึ่งเขาไปนู่นกันละ
อ่าทีนี้อันนี้เขาเดินกันนี่ อ่าถ้าใครอยากจะขึ้นนะครับขึ้นรถนี่ได้เลย ก็จะเห็นก่อน
ก็มาดูกวางกินข้าว
ดูกวางกินข้าวท่าน
เออตัวกินหญ้า
แดดจะร้อนนิดนึงนะฮะถ้าหมัวช่วงนี้ ป้าจะถ่ายรูปคู่ให้เลยนี่ ก็ก็อยู่แค่ตรงนี้แหละ
ตัวอะไรวะมันไม่ใช่กวางหรอวะละมั่ง
ใช่ไหม
จะไม่ทำมาปล่อยกวางอย่างนี้เนี่ย ถ้าผมมีปืนนะเฮ้ย น่าสอยเฮ้ย อันนี้เรามาดูสวนสัตว์กันนะไม่ใช่มาทำลายสัตว์ใช่แล้ว
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในจุดที่ให้เช่ารถนะครับนี่รถกอล์ฟ มาแล้วลูกมามาแล้ว ตอนนี้เรากำลังไปขึ้นรถกอล์ฟแล้วเร็วๆ มาลูกมา มาเร็ว เดี๋ยวมาหาแม่
ตอนนี้เราก็มาเช่ารถนะครับ
ไหน
ค่าโดยสารก็มีห้าร้อยบาทนะครับตามนี้เลยนะครับนะครับ เราก็เลือกเป็นสองชั่วโมงไปเลยห้าร้อยบาท ก่อนอื่นก็เข้ามาดูโซนแรกกันก่อน
อ้าวหลับต่อละ โอ้ยหลับแล้ว
ชอบไหมคะโอ้ชอบจริงๆโอ้ ตอนนี้เรามาเจอฮิปโปแล้วนะครับขับรถไปเมื่อกี้นะฮะ ฮิปโป
ฝั่งนี้ก็มีตาฝันตาฝัน
ว้าว โปโป มาดูสองตัวเลยมาดู ตาฝากว่าโปโป อันนี้ครับตรงนี้ก็เป็น โซนที่ดูฮิปโปนะครับนี่
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของฮิปโปนะครับ
มานี่แล้วมานี่แล้ว
มีหลายจุดเลย มีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา จนเจ้าตัวเล็กไม่รู้จะดูทางไหนเลยเฮ้ยไป
สองตัวแล้ว
จะดูทางไหนก็ดูเลยเลยลูกมีหลายจุด
หลับเลยโอ้เย็นจังเลยเนาะ
ไปไหนแล้วนะ
นี่หลับหมดเลย มันจะน่าเป็นช่วงเวลานอนมันอ่ะ
น่าจะเป็นช่วงเวลานอนเนาะ
นี่หลับหมดเลย
รู้หลับหมดเลยลูกมา ตอนนี้ก็พานะครับเป็น โอ้นี่กี่โมงกี่ยามแล้วเดี๋ยวป้าคอยดูนะ
เห็นว่านี่ก็ เราเรือเรือก็สองชั่วโมงเดี๋ยวเราจะไม่ทันนะ
ตอนเด็กผมคิดว่ามันเป็นเนื้อนี่ครับ ฮัลโหลไม่ใช่แล้ว ที่ไหนได้มันคือฮิปโปนี่เองตอนเด็กก็คิดว่าเรากินเนื้อฮิปโปบางอย่าง เออเอออะไรเนี่ย
ตอนนี้นะครับเราก็เลยโซนที่เป็น ฮิปโปมาแล้วนะฮะแต่ว่าหนักลูกไม่ได้ดูเลย ตอนนี้เราไปไหนกันดีต่อครับ
มีตกไปตามทางก่อน
ทางก่อนนะครับคุณแม่
จะมี
แม่พาไปไหนครับ
แรด
แรดนะฮะ
เกาะลิเมอร์หางแหวน
ตัวนี้ต้องบอกว่าข้างบนก็มีมีมากมายหลายอย่างนะครับอาจจะต้องเลยตอนนี้
ฝันดูยีราฟ
เรามาดูยีราฟกันดีกว่าฮะ
ไม่ใช่
น่าจะใช่แหละตอนนี้ยีราฟแน่นอน
นั่นเดี๋ยวเขาจอด
นู่นดู ว้าว โอเค เดี๋ยวเราไปจอดดูนะครับ
จอดดูจอดดูให้ลูกกินน้ำ
โอ้โหตลอดทางทางก็จะมีของมีหมวกมีนู่นนี่นั่นนะฮะ
มันเป็นสัตว์แอฟริกา
ใช่ที่มาอยู่ในประเทศไทย
นั่น จอดเล
เราต้องจอดนะครับ
ย จอดนิดนึง
นิดหนึ่งปลาก็ต้อง
จอดโอเค
เหมือนอยู่ในยุคไดโนเสาร์นะฮะ ลูกยาหมดแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ไปให้อาหารกวางนะครับ ให้อาหารยีราฟนะครับ นี่เลย นี่เลยต้องไปตามรูปนี้
เฮ้ยแต่ทำไมทางเดินมันไกลจังเลยนะว่าอยู่อยู่โอ้โหอยู่ตรงนู้นนะจะเดินไหวไหมเนี่ย
มา
เราก็เดินกันไปนะครับจวนเทียมจวนเทียมไว้โอ้แอนนี่โอ้แต่เออ ปักดูสิพอมาถึงแล้วก็เจอ เลยสองตัวนี้มายืนรอก่อนเลยเอาไปฟังว่ารออาหารโอ้ยมีอาหารให้เรานี่ เว้นเนี่ย ไม่ได้อะกินจบซะด้วยโอ้โห ก็พี่ก็พูดประทับ
อ๋อ จะผ่านวัง
ถึงไหมล่ะอาทิตย์
ไม่ถึงอ่ะ ตัวเล็ก
โอ้ทำไมหนูไม่ถึงอ่ะ ไกลจังเลย โอ้โหหนูไม่ถึง
ไม่ถึง
น่าสงสารจังเลยเนี่ยโอ้โหดูดิ ต่อได้ไหมเอาไม้มาต่อได้ไหม
ไม่ถึงอ่ะลูก ไม่ถึง
นี่จัดการให้ ถ่ายรูปวิดีโอก็ได้
โอ้ดูเดี๋ยวความพยายาม
ไอ้หนวนี่มันก็พยายามจริงๆนะ
ต้องได้กินดิ
เออดิ
เนี่ย ยืนให้ได้
อีกนิดนึง
เอาเอาไปเอาไปเอาไปกินถึงไหมเนี่ย แต่บางคนจะตกไปด้วยนะ
เออ
เอา
เห็นไหม
อ๋อขอบคุณค่ะ
แล้วเธอจะกินหมดไหมเนี่ย
โอเคค่ะเดี๋ยวแม่ให้รอแป๊บนึงนะอ่ะให้ป้าให้ป้าเนี่ย
โอเค ไปเรียนกินไหม
ให้เท่าไหร่ก็กินไม่เลิกนะเนี่ย
ขวัญดู นี่
อื
กินได้ทั้งวันเลยแค่ไม่เบื่อกันบ้างเลยนะ
ม
โอ้ย
ทำไมไม่หัดไปกินผักแบบอื่นบ้าง
เอามันเอาออกไม่ได้นั่นน่ะมานี่เอามาเลยกลับมา
หรือว่าที่นี่เขามีแต่แบบนี้
ออกได้ไหม
จะดึงให้เร็วๆอันนี้มันกินไม่ได้ต้องอย่าให้มัน
ดึงให้ดึงให้ ก็เนี่ยจะให้มันต้อง ต้องสู้นะครับเขาต้องกินแต่ใบนะครับ
โอ้กูบาปกรรมอีก
<laughs> สู้อะไรไหม
ไปลูก อืม
อืมตอนนี้นะครับก็ให้อาหารไปเรื่อยๆนะครับนี่
โอ้ยไม่ได้
ตัวต้องจับแน่นๆสิ
มันแน่นแล้วเนี่ยไปดูแรงมันเด็ มันเคี้ยวไม่ได้ก็เอาออกแต่ว่าไม่กล้าดึงอ่ะกลัวมันกลัวมัน
เออ
กลัวมันโมโหใส่
เออ
เออ อันนี้ด้วยมานี่มานี่ลูก
ฉันว่าพวกแกไปขี้ก่อนดีกว่าไหมกินเยอะขนาดเนี้ย
อันนี้มานี่ทำให้
ใช่ใช่
มามามานี่มานี่
เออ
พอแล้วมันหมดแล้ว
พูดจะพอเลย
มันหมดแล้ว
มานี่อ่ะอันนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พอได้แล้ว
เอามามา
ไอ้นี่ก็จะหายอยู่แล้วแหละไม่หยุดให้สักที
ตัวกระเป๋าร่วง
ล่อล่อมา ตัวล่อมาอ่ะ
อันนี้รอบมาเอานี่
นั่นแหละ ไอ้เหี้ยกูจับไม่ถึงแขนสั้น ตัวต้องเอาอันนั้นออกให้เขาตัวอันนั้นออกให้เขา
เออ แรก ถือดิ
ตาฝันให้ไหมเอาไหม เอาตาฝันให้ไปเลยลูกเออให้ไป กินของตามฝันด้วย
เอาไปเลยนะเอาให้หนำใจเอาให้หนำใจไปเลย
ไม่ดึงหรอกนะ
เดี๋ยวรอบหน้าจะจะปลูกผักที่บ้านให้ไปกิน
เออเก่งจังเลยค่ะ เออเก่งจังเลย
ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวลูกตกลงไปอ่ะไป
แต่มองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลยเฮ้ย เอาแล้วฉันมองแกมานานแล้วนะเจ้าพวกยีราฟพวกนี้ แต่เท้าไปไม่ได้ใช่หรอกเฮ้ย ตอนนี้เราก็มาตรง สวนสวนสัตว์เล็กนะครับ
เธอดูตัวนี้เลย
น่าจะเป็นกระรอกบินได้
โอ
เจ๊
้
เอ๋โอ้โห
ใช่หรือเปล่านี่
อันนี้นะ
เออไม่น่าใช่นะ
เขาบอกจะเคาะกระจกลูกอย่าเคาะกระจก
เออ ห้ามคอมันอยู่นี่
มันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ต้องฟัง
มันเป็นลิงอ่ะ
นี่ไง
ลิงผสม
มันอยู่นี่
ผสมอะไรอ่ะผสมอะไรทำฝัน
ดูไปทั่วบนไปแล้วแต่ดูไปแล้วเห็นไหม
อ๋อ โมละสิ
โอ้ยดูมันเล่นเขียงเล่นเขียงตัวแสบ
อ๋อนี่แดลิงแน่นอน ก็แมวเขียงไม่ไว้ตรงนั้นนะ
โย่โย่ โย่โย่
มาตั้งฝันหน่อยนะ
มาขวาเร็ว เฮ้ย
บ๊ายบาย
มึงมองหน้า
ตะขวัญเรียกไปแล้วนี่นะ
เฮ้ยเรามานี่เร็วมานี่เร็ว
ไม่เอามาหรอก
กินไม้เล่นละ ดื้อจังวะ
โอ้โห
โอ้ดื้อมากเลยดูดิดูดิไอ้ยะ
มันมาแล้วเห็นไหมตะขวัญเห็นยังมันมาแล้วเห็นไหม
เหมือนความสุข
นกเรียกนกนี้
แล้วก็พบสบู่นกแก้วด้วยนะ
ลงมาสิ
โอ้ตะขวัญดูดิลิงเต็มเลยอ่ะ
ครับเออ
จับไปด้วยแล้ว
ดูข้างหน้านั่นนะลูก นี่อะไรอ่ะศูนย์การเรียนรู้อะไรอ่ะ
มันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีช้างมีอะไรด้วยตรงนี้ ตอนนี้รถจอดเยอะ
เข้าไปทำอะไรกันนะ
มีช้างวันนี้มีช้างว่ายน้ำไง
โอ๊ยตอนไปดูช้างว่ายน้ำไหม เออไปดูช้างกัน
แต่ว่า
ไปจอดรถก่อน
จอดตรงไหน
นี่ดีกว่า
นี่จอดตรงนี้เลย
นี
นี่ก็จอดได้เขาตาม
่ บ่ายสอง มาแล้วมาแล้วช้างมาพอดีเลยไปเร็วไปเราลง
คนมารอกันตรงนี้หมดแล้ว
นี่แหละไป
ถึงแล้วโอเค
ตอนนี้เรามาดูช้างกันแล้วนะครับตอนนี้เป็นช้างโซนช้างว่ายน้ำแล้วก็ให้กล้วยใช่หรือเปล่า ครับผมว่าจุดนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวชอบมาดูกันนะ น่ากินจังเลยนะน้องช้างเนี่ยโอ้ไม่ใช่กล้วย
เรียบร้อยนะครับผม
รองเท้าลูก
สองแถวได้
อุ้ยใครลืมเขาไอ้เนี่ย มันลอยอย่างเงี้ย มันเป็นห่วงยางหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ ออกมาแล้ว นี่นะครับก็จะเปิดเป็นรอบนะครับตอนนี้รอบประมาณบ่ายสองนะ จะมีตารางไว้ให้กับทุกๆคนนะครับที่เขามา นี่น้องๆหนูๆใครใดอยากพาคุณพ่อคุณแม่มามาได้เลยนะโอ้ว่ายน้ำไปว่ายน้ำมา นี่โชว์ท่าอะไรก็ไม่รู้เอ๊ะ ว่า เขาได้ใส่แว่นตาในน้ำหรือเปล่าเนี่ยโอจีโอจีมีน้องๆหนูๆก็มาดูกันใกล้ๆถ่ายรูปกันได้เลย รับรองว่า ไม่โดดปุ๊บมันเมื่อกี้แน่ ฮะ ไอ้นี่แค่เดินใช่ไหมเนี่ย เดินหรือว่ายน้ำ ว่า หนึ่ง
ไม่รู้เราข้ามช็อตหรือเปล่าป้าก็ไม่รู้
งง
เราก็ถ่ายรูปแล้วนะ ตัวไปใส่เพลงเอง โอ้ตรงนี้ไม่มาตรงนี้
นี่นี่อะไรเนี่ย
และตอนนี้เราก็ไปดูโซนต่อไปกันเลย
ตรงนี้ก็วนได้อีกตรงนี้ป้าไม่รู้คืออะไร
Flight of the Gibbon อ๋อ เป็นที่เครื่องเล่น
แล้วก็ถ่ายตัวแล้วนะจะใส่เพลง โอ้เป็นเครื่องเล่นรูปเป็นจิตรกรรมแล้วก็โหนสลิงนี่โหน
เรือกาบเรือนกาบบัวใช่ไหม้
โอ ที่นี่ โอ้ที่นี่ก็ได้นี่ โอ้นี่เล่นสนุกเลยที่เราอยากจะเล่นกันเมื่อครั้งที่แล้วนู่นน่ะ โอ
ต้อนนี้เราก็ขับรถ
นี่ทำมาที่ไหนวะเนี่ย
ไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับซึ่ง
เราขึ้นเขาแล้วครับตอนนี้
แต่ละโซนก็จะมีสัตว์แตกต่างกันออกไปแต่จะบอกว่า
ขับช้าๆคุณขับช้าๆ แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งอีก
ในที่กว้างมาก
เย็ดเคอันนี้อะไรเนี่ย
จะให้มาแน่นอน
อันนี้คืออะไรอ่ะโซนสีชมพูเหรอ
แนะนำ ให้เช่ารถกอล์ฟนะครับจะได้วิวลงปลายเยอะๆแต่ถ้า
แมวน้ำมาโคล่าจิงโจ้
ลานจอดรถ
มาเอารถส่วนตัวขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้
ระวังลิฟต์ป่า หรือคนสัมภาระท้ายกระบะ
อ๋อไม่มีอะไรหมายถึงว่า
แต่ถ้าจะให้
แล้วเราไปทางไหน
พวกเรา
ได้วิว
ได้ทางนี้ครับ
ที่ดีที่สุด
อ่าโอเค
ก็
ใช่ปะ
ต้องนั่งรถกอล์ฟเลย
เออเออน่าจะใช่อะนะ
ไปถึง
ลงตรงตรงตรงมันมันเวงเลยนะ แต่มันมันงงๆไปหมดแล้วตอนเนี้ยนะ แล้วข้างล่างอีกอะไรนกอะไรกันไม่รู้ปูไปหมดเลย นี่เราต้องอยู่กันทั้งวันเลยใช่ไหมเนี่ยสวนสัตว์เนี่ย
เออที่งงงงมากเลยงงเลยเนี่ย
ตอนนี้เขาก็ยังงงอยู่
คือตอนนี้เราอยู่ในโซนสีชมพูแล้วนะ
จริงป่ะ
ที่ว่ารถไม่ได้เข้ามาจริงเขาบอกที่เราเอารถเข้ามาเองได้แต่เราใช้รถกอล์ฟแล้วไง
อ่าทีนี้เรายิงยาวแล้วทีนี้เรากำลังยิงยาวแล้ว
เลยลูก
แล้วแล้วก็สัตว์เยอะด้วยตอนนี้อีกโซนหนึ่งแล้ว จ้าลูก จะเอาอะไรลูก
น้ำลูกหิวน้ำมากินน้ำค่ะกินน้ำ
น้ำหิวน้ำ เดี๋ยวเราดูแผนที่ก่อนไหมตอนนี้เราอยู่ไหนเดี๋ยวก่อน
อ่ะ
ขอเช็คพิกัดก่อนแม่มึงจอดอย่างนี้เหรอ
จอดไปอย่างเงี้ยอ่ะ นู่นเอาเขา
ด้านล่างมีอีกมีนกมีอะไรอีก
อ่า
ตอนนี้กัปตันผมกำลังกำลังขึ้นไปนะฮะ จริงๆโซนนี้จะมีจระเข้นะครับ
ไปแล้วนะครับว้าวว้า
มีจระเข้มีแมวน้ำมีหลายอย่างเลยแต่ว่าเมื่อกี้
ว ไปเลยจ้า
เมื่อกี้อยากดูนกเพนกวินมากเลยแต่ต้องจะต้องไปดู
น่าจะไม่ทัน ตรงนี้มีอะไรคะ
แล้วนี่แกสองคนจะขับรถ
นี่จะไปดู
นี
พาฉันไปไหน่เนี่ยงงไปหมดแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่มีจุดหมายฮะนั่นอะไรอ่ะ
โอ้โห โอ
อ๋อ กินตัว้อะไรอ่ะมีใครช่วยรู้ก็บอกหน่อยละกันนะไม่งอสักสิ
ตอนนี้ เขาถ่ายวิดีโอให้แล้ว ไปแล้วจ้าคุณแม่ครับ
ไปแล้วนะทุกคน
จับ ดีดีดีถอยวงกลม
จับแม่ไว้ไปแล้วไปแล้ว ต้นไม้หล่นพอดีเลยโอ้โหดูตัวนั้นดิโคตรใหญ่เลย
ว้าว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  โอ้มุมนี้สวย
เราจะหากินกลางคืน
โอ้ตัวนี้อะไรบ้างคุณแม่โอ้ยนี่
ชะมดชะมด
เฮ้ยขอ
หลังจากที่ดูแผนที่มาเราก็มาเจอแล้วนะตอนนี้น่าจะเป็นเอ่อหมี นี่นะเป็นมีดำอ่ะ มีดำครับเออพี่กันเป็นทับด้วยนะครับ
ท่านก็มา เออ
ไปไหนหมดอ่ะ
เลยไปหมดแล้วตัวเขาอยู่ฝั่งนู้นกัน
นี่ มองแล้วก็
นี่นี่จอดจอดจอด
นี่นี่ตัวดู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 
นอนอยู่แล้วน่ะ
มันหลับมันไม่ได้หรอก
อ๋อ
ตัวพวกนี้มันหากินกลางคืนมันก็ต้องนอนกลางวันถูกแล้ว
วันนี้คือชะมดนะครับตอนนี้เขานอนอยู่นะครับ
อืมหลับ
นู่นนู่นตัวเลยมา นู่นเขาแลบลิ้นอยู่ตรงนี้ไปดูกัน ตัวระหว่างนี้เอาอันนี้ให้ลูกกินก่อนไหม
มันไม่มีหลอดแล้วเลอะเอาน้ำเปล่ามาให้ลูกกิน
รอดยังไง รอด
เอาลูกอ่ะ อันนั้นหมดแล้วเดี๋ยวเราไปเอาหลอดกัน
เนี่ยนะกลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอน มานอน ตัวเหมือนตัวอยู่ที่อ่าเชียงใหม่เลยอะอยู่เหนือเลยบนเขาอะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนเขาสูงแล้วเหมือนแบบอารมณ์เหมือนอยู่ใน เขาเรียกว่าไงนะเชียงใหม่เนาะเหมือนขึ้นเขาไปเลยอะ
อู้
เหมือนเข้าบนดอยเนี่ยแล้วมันมีแบบโซนที่เป็นแบบสัตว์ป่าเยอะมาก เยอะแบบไม่รู้จะเยอะยังไงเลย แล้วก็จะบอกว่าแดดแรงมากๆเลย ใช่ ความจริงน่าจะมีอ่า ร่มอะไรหน่อยนะ ข้างหน่อยเนี่ย
ติ๊กตอกให้สัก
ว่าไงเพื่อน
เอาแกคนนี้ก็ไปถ่ายรูปสกายเชียว
สวัสดีพวก ยูเค
หรือว่ามันหนึ่งนับโหนะสิเว็บ
ยูเคไหมอิ่มแล้วเหรอ
What's up
ไปไหนอะ
don't be naughty ต้องบอกเลยนะครับว่าสวนสัตว์ที่นี้มีเนื้อที่กว้างใหญ่มาก และมีแม่น้ำตรงกลางด้วย ถ้าใครที่มานะอยากให้เผื่อเวลากัน มากันสายๆนะเช้าๆบ้าง ก็ดี จะได้มีเวลา มาดูสัตว์ ที่หาดูได้ยากเยอะๆแบบนี้ เดี๋ยวออก ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมา ในจุดที่ลึกลับตรงนี้ เป็นโซน ฮิปโปเฮ้ยไม่ใช่สิเดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นลิงวลามุตังครับท่านผู้ชม นี่เรากำลังเดินไปอย่างช้าๆนี่ จะไม่เห็นอะไรเลยนะ อ้าวไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้
ที่ตรงไหนเนี่ย เอ้ยทำไมมันเงียบอย่างนี้เออ
เริ่มเลย
มีใครมองเห็นมั้งครับเออ แต่ผมยังมองไม่เห็นอะไรเลยนะ
ลิง
อืมนี่ไง
ชิมแปนซี
ชิงแปนซี แต่ไม่เห็นอะไรเห็นแต่น้ำ
ปลา
อีเลย นั่นไงตัวดำๆอยู่ตรงนู้นนะ ไปอยู่สกายเชียฉันเสียงมันมาดูแกนะเนี่ย ทีนี้เราก็เดินไปอีกที่หนึ่งนะครับ เอาละครับน้องๆหนูๆเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้ว ใครที่อยากมา สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีนั้นก็มากันได้ตามที่อยู่ด้านล่างเลย ค่าตั๋วเขาก็ไม่แพงนะคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นั่นคือราคาของผู้ใหญ่แต่ส่วนเด็ก ก็แค่สามสิบบาท เอานะ มากันเลยนะมาดูมีสัตว์เยอะแยะมากมายเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย